大家好สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้พบกับเหล่าซือป่านนะคะ กับรายการที่มีชื่อว่า Nihao Chinese ค่ะ วันนี้เหล่าซือป่านจะมาสอนเรื่องเครื่องเขียนภาษาจีนค่ะ อุปกรณ์การเรียนต่างๆนะคะ ภาษาจีนออกเสียงว่า文具文具แปลว่าเครื่องเขียนอุปกรณ์การเรียนนะคะ มีคำศัพท์อะไรบ้างเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ค่ะ เรามาเรียนรู้คำศัพท์เรื่องเครื่องเขียนกันพร้อมๆกันเลยนะคะ คำว่าเครื่องเขียนนะคะ ภาษาจีนออกเสียงว่า文具文具แปลว่าเครื่องเขียนกันนะคะ เราไปเรียนรู้คำศัพท์กันเลยค่ะว่าเครื่องเขียนออกเสียงว่าอย่างไรบ้างนะคะ คำแรกเลยค่ะ ดินสอเชียนปี่เชียนปี่ดินสอค่ะ ต่อไปไม้บรรทัดนะคะ ออกเสียงพร้อมกันเลยค่ะ尺子尺子ไม้บรรทัด ต่อไปเป็นสมุดนะคะ ภาษาจีนออกเสียงว่า本子本子สมุดค่ะ ต่อไปปากกาบ้างนะคะ ปากกาออกเสียงว่ากังปี่กังปี่ปากกาค่ะ ลิควิดค่ะ หรือว่าปากกาลบคำผิดนะคะ แต่ว่าพวกเราออกเสียงว่าลิควิดเนาะ ออกเสียงว่า涂改液涂改液ลิควิดค่ะ ยางลบนะคะ橡皮橡皮ยางลบค่ะ ต่อไปหนังสือเรียนนะคะ หรือว่าหนังสือนะคะชูชูหนังสือค่ะ ต่อไปเป็นกรรไกรนะคะเจียนเต้าเจียนเต้าเจียนแปลว่าตัดนะคะ เครื่องคิดเลขค่ะ ภาษาจีนออกว่า计算器计算器ต่อไปคอมพิวเตอร์นะคะ ออกเสียงว่าเตี้ยนหนาวเตี้ยนหนาว เดี๋ยวเรามาออกเสียงทบทวนพร้อมกันอีกหนึ่งครั้งนะคะเชียนปี่เชียนปี่ดินสอ尺子尺子ไม้บรรทัด 本子本子สมุด 钢笔钢笔ปากกา 涂改液涂改液ลิควิด 橡皮橡皮ยางลบ 书书หนังสือ 剪刀剪刀กรรไกร 计算器计算器เครื่องคิดเลข 电脑电脑คอมพิวเตอร์ ค่ะ เราได้เรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับเครื่องเขียนไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมีแบบฝึกหัดมาให้ทุกคนได้ทายกันดูค่ะ เราจะถามเป็นภาษาจีนนะคะ ว่าสิ่งนี้ภาษาจีนเรียกว่าอะไร และทุกคนลองทายกันดูนะคะ这是什么？这是什么？นี่คืออะไรคะ ภาษาจีนออกเสียงว่าอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ นี่คือ ลิควิด นะคะ ถูก่ายเย่ ถูก่ายเย่ เรามาดูชิ้นต่อไปกันเลยนะคะ ติ้ง ภาษาจีนออกเสียงว่าอะไรคะ这是什么？นี่คืออะไรคะ ทุกคนเก่งมากๆเลยนะคะ นี่คือกังปี่ กังปี่ แปลว่าปากกาค่ะ สุดท้ายค่ะ这是什么？这是什么？นี่คืออะไรคะ ภาษาจีนออกเสียงว่าอะไรเอ่ย ทุกคนเก่งมากๆค่ะ尺子尺子แปลว่าไม้บรรทัดค่ะ เรื่องเครื่องเขียนนะคะ เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆเลยนะคะ อย่าลืมนำไปใช้ในชีวิตประจำวันกันด้วยนะคะ วันนี้เหล่าซือป่านต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ ใจเจียน